ใช่ สวัสดีครับทุกคนครับ ตัด กะเพราครับกะเพรา สวยมากครับ ปลูกเล่นๆนะฮะ กะเพรานี่ก็คือมันเริ่มออกดอก ดอกมันแก่แล้ว ก็เดี๋ยว ถ้าเราปล่อยให้มันออกดอกมันก็ มันจะ แก่ตายนะครับแก่ตายเราก็ ตัดมัน ตัดใบตัดใบกินตัดดอกกินใบ เนี่ยอันนี้ก็เอาโรยๆไปนะฮะ ปลูกเล่นๆครับ ปีนี้มันสวยมากไม่ค่อยได้กินนะ รูดเข้าไป เดี๋ยววันนี้ก่อน ถ้าเราไม่ตัดมันมันก็จะแก่แก่แล้วก็ ตายนะครับ เดี๋ยวต้องไปปลูกใหม่ปลูกใหม่ยังไม่แน่ว่า จะออกหรือเปล่านะครับเพราะว่าบางทีมันก็แล้งนะครับอากาศมันแล้งนะ ตัดเพิ่มไปนะครับ <coughs> นี่นะครับ กะเพรานี่มีประโยชน์นะครับเดี๋ยวไปทำผัดกะเพราหรือไปทำอะไร ทุกคนเอาไปทำอะไรกันบ้างนะผมอยู่คนเดียวผมก็ไม่ค่อยได้กินเยอะนะแต่ว่าก็ชอบปลูกนะครับอันนี้มันอ๋อยังไม่แก่เนาะ ถ้ามันแก่ๆเราก็รูดๆนะครับแล้วก็เอาไปโรยตามที่ดินมันชุ่มๆนะครับหรือใครจะตัดเอาอย่างนี้ไป ตัดตรงนี้ไปแล้วก็เอาไปชำก็ได้นะฮะผมเคยชำแล้วมันก็ ก็เป็นอยู่นะครับอย่างเงี้ย ตัดแล้วก็ไปชำที่ดินดีๆหน่อยนะครับอาจจะเป็นถุงหรือเป็น อะไรก็ตามเป็น เหมือนก็ถุงเพาะชำอะครับเนาะ มันจะเริ่มงอกออกมาแล้วก็ย้ายลงไปปลูกอีกทีหนึ่งนะครับ ปลูกง่ายครับ ตัดมันเข้าไปนะครับถ้าไม่ตัดเดี๋ยวมันจะ มันจะตายนะครับ นี่มีที่มันแก่นะครับเนี่ย รูดรูด ครับนี่ครับ เอ่ออย่างน้อยที่สุดถ้าเราตัดมันอย่างนี้มันก็จะโล่งๆนะครับทำให้บ้านเราไม่รกนะครับถ้ามัน เยอะเทอะทะเกินไปก็ อ่าสุขยุงเยอะนะครับ ก็ตัดตัด ต่อไปมันก็จะแตกกิ่งแตกยอดออกมาอีกนะฮะ อันนี้ผมก็หว่านเป็น เป็นกอเดียวนะครับคือตัวแรกก็แค่เอาเสียม เขาเรียกว่าจิ้มจิ้มดินพรวนดินให้มัน ร่วนๆแล้วก็เราก็ เอาเมล็ดเนี่ยโรยไปแล้วก็ขยันรดน้ำนิดนึงตอนแรกๆนะครับหลังจากนั้นออกออกเองนะครับกินไม่ทัน <laughs> มีหลายต้นนะครับแต่ไม่อยากจะเก็บไว้เยอะเพราะว่า อ่ามันก็รกบ้านเหมือนกัน ครับ แล้วก็ตัดครับ ที่แก่ๆเราก็รูดออกมานะครับเก็บไว้ นี่ก็ไปโรยต่อมันก็ออกอีกนะครับ เรียบร้อยครับ แค่นี้ก็ได้กินไม่หมดแล้วนะครับ ใครอยากได้มาจะแบ่งให้ เบลเลอร์เลยครับ เดี๋ยวให้ดูนอกจากกระเทียมแล้ว ก็ยังมีอย่างอื่นอีกเยอะนะครับไปดูกันเลย ปลูกเล่นๆนะครับ นอกจากกระเทียมโทษทีนอกจากไอ้กะเพรากะเพราไม่ใช่กระเทียมดิเอา วันนี้ไปคุยเรื่องกระเทียมมาเลย นี่ฮะ ก็จะสะอาด บ้านผมมันปลูกต้นไม้เยอะนะครับ อุ้ยโทษทีขออภัยครับ นะฮะบ้านผมมันปลูกต้นไม้ ข้างหลังบ้านเนี่ยมันเยอะมากเพราะตรงนี้เป็นที่มีแสงนะครับกะเพราจะชอบมีแสงนะครับถ้าไม่มีแสง ใต้ต้นไม้ใหญ่แบบนั้นนะจะไม่ สามารถที่จะ ปลูกกะเพราได้นะครับ มันพืชเป็นพืชที่ต้องการแสงนะครับส่วนนั้นก็จะเป็นพวก ไม้ยืนต้นแล้วก็พวก เดี๋ยวจะให้ไปดูดอกตรงนั้นหล่นร่วงนะครับตอนนี้เรามาดูตรงนี้ก่อนนะครับ นี่ฮะพริกครับ พริก ขี้หนูเขาออกเพียบเลยนะครับ เห็นไหมครับเนี่ย ดูครับต้นเดียวนะครับ อันนี้ก็ปลูกในห้องครัวนะนี่ก็จะเป็นห้องครัวเลยนะครับ ออกเพียบ นะฮะ พริกขี้หนูอันนี้จะเป็นยี่หร่านะครับยี่หร่าก็ จะออกดอกแล้วนะฮะ ข้างล่างก็คือเวลาเราไอ มีพริกแห้งหรืออะไรก็ตามเราก็เอามาโยนโยนแล้วก็เอาชำๆมาแถวนี้เดี๋ยวมันก็ ออกขึ้นมาเองนะครับแล้วเราก็แต่งแต่งให้มันดูดีนะครับดูสวยนะครับนี่ฮะนี่ก็เป็นพริก นี่ก็เป็นพริกนะครับ นี่ก็เป็นผักไผ่นะครับ ตรงนั้นก็เป็น กะเพราแล้วก็เป็นกระชายนะฮะกระชาย อันนั้นก็เป็นพริก ใบยี่หร่า อันนี้ก็เป็นพริกเหมือนกันนะครับเนี่ย นะฮะ ถ้ามีเวลากินก็คงจะอร่อยอร่อยนะ เดี๋ยวพาไปดูอีกนิดนึงนะครับนอกจากกะเพราแล้วนะครับ มีมะนาวร่วงเต็มไปหมดครับ มะนาวอยู่ข้างบนอยู่ใต้อยู่ร่วมกับกับต้นลำไยนะครับ มีมะนาว มันร่วงนะครับ เพราะว่าไม่ได้ใส่ปุ๋ย ที่มันเห็นตรงนี้ก็คือ ดอก เพกานะครับดอกเพกานะใครเคยเห็นบ้างนะครับ ดอกดินฟ้าเพกาหรือบะลิบไม้นะครับอันนี้ก็กินได้นะครับ นะครับกินได้ครับ เก็บเก็บมาแล้วก็ลวกแล้วก็ ลวกไว้ก็ไว้จิ้มน้ำพริกหรือว่าจะผัดใส่หมูอะไรก็ได้นะครับร่วงเต็มไปหมดนะครับ เห็นไหมครับ อันนี้ ก็เป็นมะนาว แต่ว่ามะนาวตรงนี้มันไม่ได้บำรุง ไม่ได้บำรุงครับก็เลย ร่วงนะครับ ลูกดกมาก มะนาวที่บ้านนี้ก็มีเยอะนะครับข้างบนจะเป็นลูกไอ้ สาวรสนะครับเห็นไหมครับสาวรส แล้วก็เพกานะครับฝักเพกา นี่ก็สาวรสก็ใบจะเป็นแบบนี้นะสาวรส อันนี้ก็เป็นกล้วยครับ มันแตกเพราะว่าฝนตกหนักเกินนะครับ กล้วย อันนี้ก็เป็นผักสวนครัวต่างๆนะครับ ไปโอเคครับวันนี้ก็เอามาฝากกันเล็กๆน้อยๆเนาะครับ นี่ก็เป็น ต้นอะไรอ่ะ กระชายกระชายครับ โอเคครับ อย่าลืมปลูกผักสวนครัวกันนะครับ ขอให้ทุกคนโชคดีครับ สวัสดีครับ